สวัสดีครับพี่น้องครับ แก้วหน้าม้าฉากสามครับ
เวลานี้สองสามมือพระโกภามาสักว่าว
โอ้ย เราเป็นเรา
เป็นเบาอยู่ โอ้ พอดีพ่อ
ตอนนี้ก็คือ
โอ้โหว่ามันเป็นตกใส่กันเลย
พระปิ่นทองมาตามหาบ่าวนะครับผม
อ้าว เออเดี๋ยวก่อนไอ้ถามนะ
แก้วหน้าม้าเป็นคนเก็บได้นะครับ
ไอ้ถามนะ
ให้พี่น้องรอชมว่าเพิ่นสิเล่นจั่งใดนะครับผม ในลำเรื่องแก้วหน้าม้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฤดูกาลหกเจ็ดหกแปดครับ
พอแล้วละเอาพี่นาไม่ยังมันคนสวย คนงาม คนงาม คนสวยว้า
นี่ยังโอ้ยเจ้าหัวยัง เจ้า
แก้วหน้าม้า
หัวยังเจ้าหัวยัง
รับบทโดยพี่สุสายใยนะครับผม
ไผรู้ดิ
ผู้ติดตามแก้วหน้าม้าก็จะเป็น
โอ้ยเจ้าหัวดีเนาะ
แม่ปิ และก็พี่เบียร์นะครับ
เฮ้ย
เอา
เราที่เขาตามหานี่
นั่น เอาจังหวัด
พอเรากินท้องเป็นเจ้าค่ะพอเรากินท้องมาเราที่
เสนาอามาตย์เป็น
แม่เราเราบอกเราเห็น
พี่อังเปา
ออกไปเอามาไป
นะครับ
นี่นี่อามา
ส่วนพระปิ่นทองนะครับ
เอามาของเขาขึ้นมานี่นี่
รับบทโดยพี่วัดศิวดล
ผู้ใดว่าว่าวนี่มันเป็นว่าวของแก้ว มันตัวว่าว่าวของเจ้าของได้จังไหน
ขี้โต้ป้าน้องแก้ว
มันจะเป็นของเจ้าได้จังไหนมันเป็นวาวของพอรถปินห้องพอรถของเขาเอาขึ้นมาตรงนี้
ฮะพารถไปท้องเนี่ยป้าเอารถไปท้อง
ว่าวเราเป็นท่องเหรอ
แมนกูจักว่าพอรถปินห้องอ่ะ
เจ้าฮู้จักบ่ว่าว่าวอันนี้มันเป็นว่าวของผู้ใด ย้ำเขาสาว
เจ้าถิ่มคำบอกไปก่อนไหม
เออ
หูออกเบานี่มันเป็นเบาของไผ่เบาของไผ่
เออว่าวของผู้ใด
ว่าของผู้ใด
เจ้าอันนี้หูบ่ว่ามันเป็นวาวของผู้ใด
อ่า
แต่ว่าของใครล่ะ
ป้าของไผ่ป้าของไผ่ป้าของอีแก้วพี่
แม่นแล้ว
บ่แม่นมันเป็นวาวของพระอรรถปินทอง
เฮ้อ
เจ้าหูจักบ่พระอรรถปินทองน่ะ
เจ้าป้าของป้ารถไปท้องเรื่องมาที่นั่นนี่ลูก
พอเราผิดห้องบ่
ตายบ่เอาไปที่นี่ตายบ่แม่แม่
ในตอนนี้และในหัวใจอีแก้วหูละว่ามันเป็นไผแต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเด้อคำแก้ว แก้วสิร้องเด้อเสแสงทำหัวแข็งบ่ยอมอ่อน
ซื้อมาเด้อเบา
ต้องรับปากสากอน
นางนี่แม่คือมาสามหาวแท้
ตามคำแก้วนี่เว้าสิเอาให้ดอกทรงคืนบ่ตกลง
อุ้ย
สิทิมเมาดอกใส่เท่านั้นยับ
โอ้ยยาเฮ็ดโอ้ยมันสิขาดโอ้ย
เพชร
จ้า
นาง
จ้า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 
บ่เสือลง
ใจหัวใจความเบิด
บ่เสือลงบ่เป็นหยังอย่ายังใจอีนางแก่
มันเป็นจะได้ขึ้นบอลน่ะ
ใส่พ่อรถเจ้าพ่อรถ ปิ่นทองอยู่ใส่
พอรถพระเจ้าค่ะ
เป็นผู้จังใด
ให้พ่อรถพระเจ้ามาเอาด้วยตัวเอง
ให้พระโอรสของข้าพเจ้ามาเอาด้วยตัวเอง
พอรถพระเจ้าค่ะ
เอานี่ล่ะคือพระปิ่นทอง
นี่นี่พอรถของเขา
พระโอรส
หยุด โอ้ย ปลักสิ่งดี
อุ้ย
มึงจะไปไก่มันเด้อแถวมันติดสวบมาได้นั่น
พระโอรสปิ่นทอง อันผู้มักจักเบ้านั่นบ่
อยากอยากว่าเป็นอีหลาว่าแม่นคุณแม่จักเปล่าแลนว้าวส่วนตัวอีหลา
เออ
ว่าที่ค่ะ
แต่ว่าอย่างข้อขาดนี่นะนั่งอันนี้ไหม
พระโอรสปิ่นทอง ผู้มักเล่นว้าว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 มันบ่พี่คะพระโอรสจะไปบ้าง
โอ้ย โอ้ย ผู้ให้ปานนี้ก็ได้ ดี ในเมื่อเจ้าหูแล้วว่าเขาเป็นไผกัน งั้นเจ้าก็คืนว่าเขาคืนมา อีนางหนามา
เอาขึ้นมา
เฮ้ยคำกนามาสองคำกนามา
หนาขึ้นมาอีหลีมา
เฮ้ย
หมาเนาะ
บ่ขึ้นเป็นหยังถ้าสิขึ้นต้องมีขอแลกเปลี่ยน
อืมขอแรก
พอแลกเปลี่ยนอีหยัง
ขอต่อรองอีก
เอา พ่อรถต้องสัญญากับก่อนกับแก้วก่อนว่าพ่อรถต้องให้คำมั่นสัญญากับแก้วก่อนว่า
พระโอรสต้องสัญญาได้บ่
ได้บ่ พ่อโอรสต้องสัญญากับแก้วได้บ่
ได้
เออ
บอกมาเลย
รับปากแล้วแม่นบ่พ่อโอรสต้องสัญญากับแก้วว่าพ่อโอรสสิให้แก้วเข้าไปอยู่ในเวียงในวังนำไปเป็นพระมเหสีนำโอเคบ่พี่คะ
หุบปากสามหาวสิ่งดี
ไม่
ปาดโทว่าออกมาแบบนี้ เจ้าไม่อยากข้อขาดบ่ฮะ
เอาที่ล่ะ
เออ
ระวังข้อมองฉันขาดก็ว่าพระองค์ขาดพระองค์สิเอาไหนสิ
โอ้ยอยาอยา
ระหว่างข้อของมอมฉันกับวาวอันใดมันสิขาดก่อนกัน เออ เอาไหมเอาไหม
เก่าที่ล่ะระวังข้อของมอมฉันเนี่ยก็ว่าของพระองค์เนี่ยอันไหนสิขาดก่อนกัน
เออเดี๋ยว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 
โอ้ยอยาอยาอยา โอ้ย
โอ้ยเข้าเจ้าไหนบัดฮะ
ย่องเอาตัวย่องเอาอีนางมักมักมักย่อง
มักย่องสันบ่
อีนางนี่มันมักย่อง
เออนางแก้วอีนางคนสวยขึ้นวาวให้อ้ายสาขึ้นวาวให้เฮาสา
จังสี่ได้ไหม ฮะ
เฮาสัญญาก็ได้
อยากได้วาวขึ้นอีหลีบอกพี่คะ
แมน
ขึ้นก็ได้พี่คะ
ถ้าเรือแค่พอเนี่ย
แต่ว่าก่อนสิขึ้น
เอาห่างก็ต้องไปเป็นฉากที่สี่
เดี๋ยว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 สิขึ้นก็ได้
แต่เอาห่าง
แล้วก็สิทำตามคำมั่นสัญญาพร้อม เจ้าจำไว้เด้อวันที่สามสิบกุมภาเฮานี่สิจัดขบวนมารับเจ้าอย่างยิ่งใหญ่เข้าใจบ่
สามสิบกุมภาแม่แก้วสิ
บ่แม่นเฮาลัดเอาบ่
อ๋อถึงแล้ว
เออเฮาลัดเอาอ่ะ
บ่ได้ลาดเอาไหม
ให้สัญญาก็ได้ต้องต้องไหมกันนะให้ พระองค์ พระองค์ต้องสัญญากับแก้วก่อนได้บ่
ได้ สัญญาอย่างเจ้าบอกมาเลย
สัญญาว่าพระองค์นี่ต้องให้แก้วนี่ไปอยู่ในเวียงในวังนะไปเป็นพระแม่เหสีนั่นในบ่พี่คะ
โอ้ยหุบปากไปเลย
เอา
สามหาวสี่ปีว่าออกมาแบบนี้เจ้าว่าอย่างข้อขาดได้บ่ฮะฮะ
อุ้ย เก่าที่ล่ะระวังข้อของหม่อมฉันเนี่ยกับว่าวพระองค์เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อันไหนมันสิขาดก่อนกันเซ็ก
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยฮะค่อยๆบอกบ่
เอาที่ไหน
เอ่อนางแก้ว นางคนงาม
สวย
เออคนงามคนสวยก็ได้สันเอาจังซี่เอาเฮาสัญญาเฮาสิทำตามข้อตกลงที่เจ้ามาบอกมาก็ได้
โอ้ เฮ้ย
จำไว้เด้อ
พี่คะ
วันที่สามสิบกุมภาเฮาใส่เสนาอำมาตย์จัดขบวนมารับเจ้าอย่างยิ่งใหญ่เข้าใจบ่
สามสิบกุมภา
แม่น
เฮ้ยท่านพ่อท่านแม่จ๋าเลยแก้วสิได้เป็นผัวแล้วลูกแก้วแก้วสิได้ผัวแล้วนี่ติแก้วดีใจจังเลยจังสี่เนี่ยแม่เป็นกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นคำพ่อกับแม่เป็นพยานให้แก้วเด้ออามาทหาร
ไม่ยัง
หมูเจ้าได้ยินเบิดแล้วแม่นบ่
เดี๋ยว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 
ถ้าฮอดมือบ่มารับแก้วสินำเข้าไปฮอดเวียงฮอดวังเลยโอเคบ่
โอเคสามสิบกุมภาเฮาสิจัดขบวนมาเข้าใจบ่แต่ตอนนี้ขอบ่าวขึ้นได้บ่
อยากได้มันมาพี่คะ
อยากได้แล้วเนาะ
โอ้ย
อุ้ยเอาซื่อๆบ่ได้เด้พี่คะ
ยังอีกบ่นี่
ต้องมีขอแลกเปลี่ยน
ขอแลกเปลี่ยนอีหยังอีก
อยากให้ห่อรถเป็นทองหอมแก้วเจ็บบาทได้บ่
ฮะหอมแก้ม
หอมแก้มแล้วเนาะ
บ่หอมดอก
เอาผู้งามกระดอกบ่อยากหอมติผู้งามกระดอกบ่หอมจักเที่ยติ
หอมแล้วเจ้าจะให้บ่าวเขาขึ้นแถบบ่
อุ้ยให้แท้แล้วเนาะ
โอ้ย
เอาหอมหอมหอมบ่หอมสีได้ว่าไปสี
เออหอมหอมหอมเดี๋ยวนี้หอมเดี๋ยวนี้ละ
แก้วหนาแก้วหอมบ่พี่คะ
หอมหอมคือขี่นี่ละ
เออ ตายแล้ว
ไปขอบ่าวขึ้นก่อน
เอ้าขึ้นก็ขึ้นแต่อย่าลืมนะสามสิบกุมภาต้องมารับ
บ่ลืมเด็ดขาดสามสิบกุมภาพันธ์เมื่อไหร่เฮาใส่เสนาอำมาตย์จัดขบวนมารับเจ้าอย่างสมพระเกียรติ ตัวคนละตัวคนหน้ามามาตัวไงแท้ทั้งทั้งที่หูว่าสามสิบกุมภาไม่มีอยู่จริง
แปดสาวนะคะ
แปดสาว
ทหารที่เด็ก
ทหารแตกสาว
ที่ไหนนอกไปนอกเจ้า
ฟังขี้ฟังขี้
ตั้งตัวคนหน้ามาหน้าเนาะมันยัง
เลิศเลยเลิศ
มันผสมเมียงวังดังคือน้องผีบา ให้เบิ่งดินกับฟ้าหงกับกามันคนเผาฟันเอาเด้อฟันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงคำเบา บ่ใส่ใจโอ้ยเด้คนเด้อโอ้ย โอ้ย ละ
พ่อแม่สันสิริที่ก็ได้เดียวหันแล้วก็อู้จะแตกสาวได้
โอ้ยหัวคนหน้ามามันตัวไงนะ
หนา
เออเจ้าอยู่นี่ละเดี๋ยวเขาสิกลับเองสาวกลับวังสากรไปไปเอามาเอา
ปากแรงไหม
พี่น้องเอ๋ยพระปิ่นทองอยากได้ทางวาวขึ้นครับ จังทั้งที่เป็นตับปากทางนางแก้ว พ่อแต่ขึ้นบ้านแล้วสัญญากระถิ่นบอยให้นางแก้วนามาไปไปเกิดอยู่ผู้เดียวก่อนสิมาติดตามเรื่องของพระปิ่นทองกับนางแก้วนี้ตอนต่อไป จากนี้นำพาพี่น้องมาพบกับเมืองยักษ์อีกตนหนึ่งนั่นคือยักษ์ไก่มาแห่งเมืองไก่จับจากนางแก้วนามาสาวหน่อยเพียงแพทย์จังเสนอมวลม้วนผู้ขา
เชิญครับ
ข้าวโพ